สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Kru-Bomb นะครับจาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้แล้วก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเจอมาเจอกับ แบรนด์ของไทยแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับแต่ว่าจะบอกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ไม่ใหม่กับวงการนะครับเพราะว่า จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์น้องเป็นแบรนด์ลูกนะครับของแบรนด์แบรนด์หนึ่งในแบรนด์ไทย อีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็ในตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ที่จะพรีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็น แบรนด์ที่มีชื่อว่านะครับ ZKULL นะครับตัว Z ใช้ตัว Z ขึ้นต้นนะครับ Z Z ZKULL นะครับ ZKULL นะครับก็เป็นเป็นแบรนด์ ที่เป็นแบรนด์ลูกนะครับเป็นแบรนด์ลูกมาจาก ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งคือ RETH นะครับ R E T H RETH แบรนด์ไทยที่ขายดีมากๆแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็ เป็น ถุงมือในแบรนด์ที่นะครับทำมาทำมาเพื่ออ ขายให้กับ คนที่มีงบค่อนข้างน้อยนะครับเหมือนเดิมนะครับซึ่ง ในตอนนี้ในรอบนี้เนี่ยออกมาในแบบราคาที่แบบ ต่ำลงมาต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับน่าสนใจมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ เริ่มจากซองก็จะเป็นซองปกตินะครับเนาะเป็นโลโก้นะครับก็เรียบๆมากๆเพราะว่า เน้นราคาจริงๆนะครับตัวนี้จะเน้นราคาจริงๆนะครับถุงมือนะครับ มีความ <laughs> เป็น สวยงามแบบ การ์ตูนนะครับคือคือท่านนึกถึงแบบ การ์ตูนหุ่นยนต์หรืออะไรประมาณนี้เนี่ยผมว่าผมว่า มันจะออกไปในแนวนั้นนะครับซึ่ง ค่อนข้างจะจะแปลกตาไปในสำหรับ ในแบรนด์ถุงมือบ้านเรานะครับซึ่งถ้าดูจากจากจากรูปลักษณ์เนี่ยผมว่า มองว่า เด็กๆน่าจะน่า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 จะชอบไหมนะครับผมผมมองว่ามันออกเป็นการ์ตูนการ์ตูนเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยนะครับก็น่าสนใจนะครับเรามาดูดีกว่าว่าว่าในแบรนด์ตัวนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ก็มาเริ่มจากนะครับ การตัดเย็บก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่ง การตัดเย็บในรอบนี้เนี่ย ของแบรนด์ตัวนี้นะครับ ZKULL ตัวนี้จะเป็นการตัดเย็บแบบ นิ้วแบนนะครับ flat palm นะครับแต่ว่า เป็นนิ้วแบนที่ตัด ตัดนิ้วเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมจน จนเหลี่ยมเหลี่ยมนะ <laughs> เหลี่ยมมากเหมือนก็ก็คือจริงๆแล้ว flat palm เนี่ยหรือนิ้วแบนเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า box cut นะครับ box cut นี่คือ box ก็คือกล่องนะครับก็คือตัดให้เป็นกล่องนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดูเป็นกล่องมากๆนะครับเพราะว่ามันมันเหลี่ยมเหลี่ยม กึกเลยนะครับ ก็ ในส่วนของหลังมือก็เป็น wrap over นะครับพันครึ่งรอบเหมือนกันเหมือนทั่วๆไปนะครับก็ หลังมือนะครับก็จะเป็น พี เค นะครับเหมือนเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนยางสังเคราะห์ครับเป็นเป็น พี เค ชิ้นเดียวนะครับซึ่ง ไม่มีการซ้อร่องนะครับอะไรเลยนะครับก็จะเป็นแต่มีลายเป็นลายนูนลาย ตามปกตินะครับก็ โลโก้นะครับมี กลับด้านโอเคชื่อนะครับอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ ส่วนนี้เป็น น่าจะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่โลโก้แล้วครับแต่เป็นลายของมันนะครับเป็นส่วนนี้จะมีจะมีอยู่สามสีนะครับก็จะมีสีแดงนะครับมีสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวเท่าที่ผมเห็นมานะครับ สายรัดนะครับ สายรัดก็จะเป็นวัสดุชิ้นเดียวเป็นวัสดุแบบเดียวกันคือ พี เค นะครับก็ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นโลโก้นะครับ ZKULL แปลว่าแปลว่าหัวกะโหลกนะครับถ้าสะกดด้วยตัว S นะครับก็คือเป็นโลโก้เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับข้างล่างข้างล่างเขียนว่า By RETH ด้วยนะครับก็คือเป็นให้ทราบว่าเออแบรนด์นี้ก็คือมาจากผู้ผู้ที่ผลิต RETH นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่ปักชื่อนะครับก็ ค่อนข้างผมว่ามัน มันเต็มมันเต็มช่องมากๆนะครับดูแล้วน่าหวาดเสียวนิดนึงนะครับว่า มันจะ ขาดง่ายไหมนะครับแต่ต้องลองดูครับเพราะเนื่องจากว่าวัสดุเนี่ยเป็นเป็น พี เค นะครับซึ่งซึ่งมีความทนนะครับสูงกว่าที่มันเป็นโฟมลาเท็กซ์ทั่วไปนะครับแต่มันมันจะต้องแลกมากับความหลังมือนะครับพูดถึงหลังมือคือมันมันก็จะไม่ไม่นุ่ม เท่าแล้วก็จะจะไม่เหนียวเท่านะครับมันก็จะออก จะบอกว่าลื่นไหมก็ไม่ถึงกับแบบลื่นไปเลยนะครับแต่มันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ คนที่น่าจะเหมาะสมที่จะชอบชอบ หลังมือเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือหนึ่งนะครับก็ผมว่าถ้าเป็นสนามที่ค่อนข้างสมบุกสมบุกสมบันนะครับแข็งแข็งเนี่ยตรงเนี้ยตัวนี้จะเหมาะกว่าแล้วก็มันเหมือนกับว่าถ้าใส่ซ้อมเนี่ยมัน มัน มันจะอยู่กับเราได้นานกว่านะครับหลังมือนะครับในส่วนของหลังมือนะครับ ตรงข้อมือนะครับก็จะเป็น ผ้ายืดนะครับ ตรงนี้ส่วนส่วนของสายรัดเนี่ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ตีนตุ๊กแกนะครับจะเป็นตีนตุ๊กแกแบบขนก็เรียกว่าไงขนสั้นนะครับขนสั้นขนละเอียดจะไม่ใช่ขนยาวนะครับ ก็ จับแล้ว เสียวต่อการโดน ไปจิกกับกับ กับโฟม น้อยกว่านะครับแล้วก็ สำหรับตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับของยี่ห้อนี้ตัวนี้เนี่ยผมมองว่า มันติดได้ค่อนข้างเหนียวนะครับเหนียวกว่า ตอนของ เอ พี ดี ที่ผมเคยคอมเมนต์ไปตัวนี้ตัวนี้จะ ผมว่ามันเหนียวกว่านะครับ ในส่วนของโฟมหน้ามือนะครับ ตัวนี้จะเป็น Giga Grip นะครับ Giga Grip นะครับ ก็ ซึ่งจะมองว่าแบบ โอ้แต่ถุงมือเนี้ยตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณแปดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ ซึ่ง แปดร้อย ได้โฟม Giga Grip หนาสี่มิลเนี่ย โอ้มันสุดยอดมากนะครับ มัน มันถือว่ามันมันคุ้มกับราคา มาก แต่นะครับ บอกนิดนึงว่า โฟมแต่ละชนิดเนี่ย อย่างเช่นที่เรารู้จักกันโฟม contact Giga Grip Mega Grip Super Soft Super Low New Basic ต่างๆนะครับ มันมีเกรดของมันอยู่นะครับ ก็คือว่า คืออย่าบอกว่า เฮ้ย เนี่ยโฟม contact อ่ะโฟม contact หนาสี่มิล มันต้องดีมากๆ แน่ๆเลย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เสมอไปนะครับ เพราะว่าโฟมแต่ละอย่างเนี่ยมันมีมันมีเกรดของมันอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องเกรดโฟมหรือเรื่องของโฟมเนี่ยน่าจะพูดในในคลิปอื่นๆนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ซึ่ง พอพูดถึงโฟม Giga Grip นะครับ ในเกรดของของรุ่นนี้เนี่ย ของ ZKULL เนี่ย ผมมองว่านะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์รุ่นพี่อย่าง RETH นะครับ โฟมของ RETH เนี่ย ดีกว่านะครับอ่าอันนี้จาก มันจากเขาเรียกว่า ผิวสัมผัสนะครับ จับแล้วความนุ่มของมันนะครับ มีความต่างสีนะครับ ซึ่งมองแล้วมันออก คือ มันไม่ได้ดูเป็น พูดยาก <laughs> พูดยังไงดี คือดูมันดูแล้วเกรดมัน มันชัดเจนนะครับ มันมองเห็นว่ามันมันมันคนละเกรดกันนะครับ เกรดไม่ได้ดีเท่า Giga Grip ของ RETH นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าโอเค มันก็แต่ว่าพอมองย้อนกลับมาว่านี่คือถุงมือในราคา แปดร้อย บาทเนี่ย มัน มันถือว่าเป็นเป็นโฟมที่ที่เหนือกว่าโฟมอื่นในราคาเท่าๆกัน พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า ฟิตนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ เป็นไซส์เก้านะครับ ผมก็ใส่ไซส์เก้าตามปกตินะครับ อ่า ใส่ค่อนข้างง่ายนะครับ เนื่องจากว่าอ่าไม่อ๋อเป็นถุงมือที่ไม่มี finger safe นะครับ เพราะฉะนั้นการใส่เนี่ยมันจะง่ายเพราะว่ามันจะ ไม่ได้มีช่องที่สำหรับใส่ finger safe แล้วไม่ได้มีแบบการติดซิปหรือว่าติดตีนตุ๊กแกอะไรตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้มันขยายได้ได้ง่ายกว่านะครับ ใส่ถุงมือเข้าไปง่ายนะครับ ทั้งซ้ายและขวาผมว่า ไม่ยากแน่นอนนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นฟิงเนี่ยโอ้โห บางทีผมก็เหนื่อยนะครับกับถุงมือ finger safe นะครับ มันดึงมันใส่ยากหน่อยนะครับ อ่า โอเค ง่ายจริงๆนะครับ อึ๊บ ก็ ในส่วนของ ที่ปักชื่อนะครับ ถ้าเราดึงสายจนตึงเนี่ยมันจะเคลื่อนนิดหน่อยนะครับก็มันจะอยู่ใน แถบด้านข้างนะครับก็ ถ้าจะปักชื่อดีไซน์ให้ดีนะครับเพราะเราจะเห็นว่ามันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนี้แล้วนะ มันอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นจะดีไซน์ยังไงก็ลองลองเลือกการ การปักอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับอ่า อ่าเดี๋ยวอันนี้ถุงมือคู่นี้เนี่ยผมทำการ pre-wash ไปแล้วนะครับคือการซัก ที่อย่างที่คลิปที่ผมให้ดูว่าเอ๊ะถุงมือมัน pre-wash มันดียังไงนะครับจริงๆก่อน pre-wash เนี่ยจับเอ่อรู้สึกถึงความลื่นได้เลยว่าโหมันลื่นนะครับแต่ว่าพอ pre-wash เสร็จแล้วนะครับฟังนะครับ นะครับก็คือความหนึบมันคือโฟมมันพร้อมครับพร้อมพร้อมสำหรับใช้เพราะฉะนั้นความหนึบมันจะมันจะสูงขึ้นนะครับทีนี้ ผมสังเกตว่านะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเป็น พี เค นะครับมันไม่ใช่โฟมที่เป็นลาเท็กซ์อ่า ความรู้สึกในการกำมือนะครับ อ่าเนื่องจากไม่มีการไม่มีการซ้อร่องเลยนะครับมัน มันจะเขาเรียกว่ามันจะรั้งมือนะครับทำให้กำไม่สะดวกนะครับกำไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ว่า อ่ามันก็ไม่ได้ช่วยล็อกนิ้วเราสำหรับหมายถึงว่าพูดถึงการมีฟิง ล็อกนิ้วแบบแบบแบบที่เรามี finger safe หรือมี roll finger ที่แบบเป็น roll finger ที่แบบว่ามันจะรั้งนิ้วเราไว้ให้ไปข้างหลังไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับไม่มีการ ป้องกันนิ้วที่ที่ ที่ดีเหมือนกับสมมติว่าพูดยังไงดีคือเราคิดว่าเอ้ยพอเรากำมือเฮ้ยมันรั้งมือดีเออมันรั้งมือแสดงว่าเหมือนมันจะปกป้องแต่จริงๆแล้วก็คืออันนี้มันมันรั้งมือในการมาด้านหน้าแต่ไปด้านหลังนี่มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็ อืม ถือว่านะครับ คือสำหรับ feel ความรู้สึกคือถ้าเทียบกับกับราคาเราพูดถึงราคาก่อนแปดร้อยบาทด้วยกันเนี่ย ตัวนี้เนี่ยโฟมเนี่ยผมมองว่าคุณภาพเนี่ยมันมันชัดเจนว่ามันมันมันดูดีกว่านะครับแบรนด์อื่นก็ ถ้าใครชอบชอบถุงมือที่แบบเออเน้นการใช้งานเนาะเน้นการใช้งานแล้วก็แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมี finger safe นะครับราคาไม่ถึงพันตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกที่ที่น่าสนใจนะครับทางตัวนึงนะครับ ความรู้สึกนะครับมัน สำหรับสาย นิ้วแบนนะครับ flat palm นะครับน่าจะผมว่า น่าจะชอบนะครับ อืม ก็ ถือว่าถือว่าความรู้สึกมันได้นะครับแล้วก็จากจากจากดีไซน์ของมันเนี่ยที่มันเป็น อ่าหลังมือเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ ตัดขึ้นมาทำให้พอเรากำแบะเอ้ยพองุ้มมืออย่างเงี้ยนะครับมันจะช้อนนะครับเป็นแบบรูปที่พร้อมช้อน <laughs> ลงที่พื้นนะครับมันจะมันจะพร้อมช้อนบอลได้มากกว่าแล้วก็ไม่กลัวว่า ไม่กลัวว่า โฟมช่วงช่วงหลังมือจะขาดง่ายนะครับซึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็น ข้อดีของมันนะครับในในสำหรับแบรนด์นี้อ้ออีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับ อบอกว่าหลังมือเนี่ยพอเป็นพอเป็นอ่า พี เค นะครับจะมองว่าเอ้ยมันมันจะไม่นุ่มหรือเปล่านะครับแต่ <laughs> เขาใส่ คือเขาทำให้หลังมือมันมันนุ่มมากนะครับพร้อม มากๆนุ่มกว่า <laughs> นุ่มกว่าหน้ามือครับอ่ะว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ อืม หนากว่าครับหนากว่าก็ก็คือ ดูแล้ว มันค่อนข้างแข็งแรงครับยังไงก็ ถ้าในราคาแปดร้อยเนาะตัวนี้น่าสนใจนะครับอันนี้พูดพูดตรงๆว่าใช้คำว่าน่าสนใจเพราะว่า ในราคาเนี้ยจริงๆแล้วมันมีหลายแบรนด์ที่แบบ ต่อสู้ในราคาเนี้ยแต่ถ้ามองถึงเอาแค่โฟมแล้วกันโฟม ดีกว่านะครับดีกว่าในแบรนด์ ที่ราคาใกล้ๆกันนะครับก็ นั่นแหละครับก็ก็ต้องต้องต้องลองมาเปิดใจลองใช้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่มีฟิงนะครับย้ำอีกทีนึงไม่มี finger safe นะครับราคาแปดร้อยบาทนะครับก็ ถุงมือรุ่นนี้เนี่ยผมไม่ได้ขายเหมือนเดิมครับก็ไปดูที่รู้สึกจะเป็นของโรมสปอร์ตนะครับก็จะมีขายอยู่ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับก็ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับวันนี้ คงจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับชอบกดไลค์นะครับ subscribe ได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับก็มีคำถามถามได้นะครับแต่อย่าถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับเขาบอกในคลิปแล้วนะครับราคาเท่าไหร่ มีฟิงไหมนะครับผมบอกไว้ในคลิปแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ต้องไปถามในในในคอมเมนต์นะครับนะครับโอเค แต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับขำๆนะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ